สวัสดีค่ะ คลิปนี้ JK โน มาแนะนำบ้านไม้สองชั้นนะคะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่ตำบลท่าข้าม อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะคะ ราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน ฟรีค่าโอนกรณีซื้อเงินสดนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะทุกท่าน บนพื้นที่ สี่สิบแปดจุดแปด ตารางวา หนึ่งห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว มีเสาไม้ทั้งหมด สิบแปด ต้นนะคะ แปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน เจ้าของบอกว่าพร้อมเปิดบ้านให้ชมนะคะ กรุณาโทรนัดล่วงหน้าค่ะ บ้านท่าขวัญหมู่ที่สี่ ซอย สิบหก ตำบลท่าข้าม อำเภอเมือง จังหวัดแพร่นะคะ ท่านใดสนใจเน้นโทรคุยกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อพร้อมทั้งพิกัดไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้ว สามารถโทรนัดคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสอบถามข้อมูล หรือว่านัดชมพื้นที่จริงนะคะ คุยกับเจ้าของได้เลยนะคะทุกท่าน ถ้าถูกใจควรเดินทางไปรับชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้มาแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ